ทางข่าวประค่ำกีฬาฟุตบอลไทย บายมาโน่โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันกันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ ญี่ปุ่นรายงานข่าววิสเซลโกเบจะคว้าชนาธิปแนวรุกทีมชาติไทยในช่วงปีนี้ หลังจากที่ทางชนาธิปสงกระสินเพลย์เมเกอร์ตัวเก่งทีมชาติไทยไม่มีชื่อแม้แต่ตัวสำรองในเกมนัดเปิดฤดูกาลศึกคานากาวะดาร์บี้ที่คาวาซากิฟรอนตาเล่แพ้คาบ้านให้กับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสไปต่อสองโดยทางโทรุโอนิกิตัดสินใจเลือกไดยะโทโนะและก็เรียวตะโอชิมะเป็นกองกลางตัวรุกเบอร์ต้นๆของทีมโดยมองข้ามชนาธิปสงกระสินไปทางสื่อจากญี่ปุ่นได้มีการเปิดเผยข้อมูลไปแล้วก่อนหน้านี้นะว่าทางสโมสรวิสเซลโกเบทีมเจ้าบุญทุ่มแห่งศึกเจลีกญี่ปุ่นมีแผนในการจะคว้าตัวชนาธิปสงกระสินดาวรุ่งทีมชาติไทยไปร่วมทีมในรายการนี้เบื้องต้นอาจจะเป็นสัญญายืมตัวก่อนก็เป็นได้โดยทางโกเบหวังจะดึงชนาธิปสงกระสินเข้าไปเป็นตัวแทนของอันเดสอิเนสตาอดีตกองกลางของทางห้องเครื่องจากทางบาร์เซโลนาที่กำลังใกล้จะถึงเวลาวางมือแล้วซึ่งอันเดสอิเนสตาจะหมดสัญญากับวิสเซลโกเบในช่วงเดือนมกราคมนี้และก็มีการรายงานเพิ่มเติมนะว่ากองกลางดีกรีแชมป์โลกกำลังจะกลับไปยังสเปนหลังจากนี้แฟนบอลไทยต้องจับตามองให้ดีกันครับ นั้นผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ ยิงสดจากญี่ปุ่นสุภโชคดวลแข้งระดับท็อปโลกชนาธิปบุกทินเต็งแชมป์เจลีกนะ โดยแฟนบอลไทยเตรียมรับชมสองแนวรุกทีมชาติไทยบนเวทีญี่ปุ่นโดยมีชนาธิปสงกระสินเพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทยมีคิวช่วยต้นสังกัดคาวาซากิฟรอนตาเล่บุกเยือนคาชิมะแอตเลอร์ที่ซ็อกเกอร์สเตเดียมโดยที่ทางถูกสื่อญี่ปุ่นยกให้เป็นเต็งแชมป์อันดับหนึ่งในรายการนี้โดยงานนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์เวลา สิบสี่นาฬิกาติดตามถ่ายทอดสดที่ทางช่องสยามสปอร์ตครับส่วนอีกหนึ่งคู่อีกหนึ่งแข้งทีมชาติไทยบนเวทีญี่ปุ่นอย่างทางสุภโชคสารชาติลุ้นประเดิมสนามนัดแรกเปิดซัปโปโรโดมรับการมาเยือนของสโมสรวิสเซลโกเบทีมเจ้าบุญทุ่มแห่งศึกเจลีกญี่ปุ่นวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์เวลา สิบสามนาฬิกาโดยทางสุภโชคสารชาติจะลงสนามเผชิญหน้ากับทางอันเดสอิเนสตายอดกองกลางระดับโลกเป็นครั้งแรกในครั้งนี้ ที่สำคัญนะครับสยามสปอร์ตนั้นจะทำการถ่ายทอดสดทั้งสองนัดซึ่งต้นสังกัดของไทยที่จะพบกับทางวิสเซลโกเบเป็นครั้งแรกในครั้งนี้กันอีกด้วยนะครับก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์พวกเขากันด้วยนะครับเรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ เพจลุงเนวินโพสต์ข้อความหลังบุรีรัมย์จารึกสถิติขึ้นท็อปเบอร์หนึ่งของโลก โดยงานนี้หลังมีการเปิดเผยสถิติจากทางสื่อต่างประเทศสโมสรบุรีรัมย์นะฮะทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีกจารึกหน้าประวัติศาสตร์สะเทือนโลกครองสถิติไร้พ่ายยาวนานมากที่สุดรวมทุกรายการด้วยจำนวนถึง ยี่สิบห้า เกม ซึ่งมากเป็นอันดับที่หนึ่งของโลกณขณะนี้โดยกันนี้เริ่มจากที่หนึ่งนะครับผมบุรีรัมย์ ยี่สิบห้า เกม อันดับสองเป็น เอฟ ซี เปอร์โต ยี่สิบเอ็ด เกม อันดับสามเป็นกาลาตาสราย สิบเจ็ด เกม และอันดับสี่เป็นบาร์เซโลนา สิบหก เกม อันดับห้าเป็นกลาสโกเชลติก สิบหก เกม โดยล่าสุดทางเพจลุงเนวินได้โพสต์ข้อความหลังบุรีรัมย์จารึกสถิติขึ้นท็อปโลกด้วยแคปชั่นที่ว่าขอบคุณครับที่บอกกล่าวเล่าเรื่องราวดีๆให้ได้ทราบกันนะทุกวันนี้จากนี้ไปคือการทำสถิติใหม่ให้กับทางบุรีรัมย์อยู่เสมอสู้ไปด้วยกันเอาชนะตัวเองให้ได้ทุกวันบุรีรัมย์สู้ๆนะ นะแต่ผมนี่นะฮะก็เป็นคำพูดของลุงเนวินชิดชอบนั่นครับก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ ความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนบุกเวียดนามหลังเวียดนามพลิกเอาชนะซาอุดิอาระเบียกับทีมแกร่งจากตะวันออกกลางโดยงานนี้ทีมชาติเวียดนามชุด ยู ยี่สิบ ปีสร้างเซอร์ไพรส์พลิกเอาชนะทีมชาติซาอุดิอาระเบียทีมแกร่งจากตะวันออกกลางไปถึง สองต่อหนึ่ง ชุดเตรียมจะลุยศึกฟุตบอล ยู ยี่สิบ ปีอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศอุซเบกิสถานต้นเดือนมีนาคมนี้ โดยกันนี้เรามาดูคอมเมนต์แฟนบอลกันดีกว่าว่าจะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรกันบ้างเริ่มจากคอมเมนต์ที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกัน หวังว่าเวียดนามจะไปบอลโลก ยู ยี่สิบ ปีจากรอบคัดเลือก เอ เอฟ ซี ทำได้ดีและขอให้เวียดนามโชคดีชาวอินโดนีเซียรออยู่ที่นี่นะ คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามรุ่นต่อไปฉันหวังว่ามาเลเซียจะมีคนรุ่นใหม่ที่ยอดเยี่ยมเช่นกันอาเซียนจะเติบโตไปด้วยกันนะ คอมเมนต์ต่อมา ยู ยี่สิบ ปีเวียดนามพร้อมพบกับทางไทยแลนด์แล้ว คอมเมนต์ต่อมาในอาเซียนไทยเป็นเจ้าถิ่นอย่างชัดเจนแต่ในทัวร์นาเมนต์สำคัญคู่แข่งนอกอาเซียนเวียดนามนั้นทำผลงานได้ดีกว่าทุกระดับชั้น คอมเมนต์ต่อมาว้าวเวียดนามกำลังไปก้าวไกลขอแสดงความยินดีด้วยในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยเวียดนามจากทางอินโดนีเซียคอมเมนต์ต่อมาผู้เล่นอายุน้อยอินโดนีเซียก็แข็งแกร่งมากเช่นเดียวกันสนับสนุนฟุตบอลอินโดโชคดี ดับเบิลยู ซี ยู ยี่สิบ ปีครับพี่จากเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมายอดเยี่ยมมากเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาขอแสดงความยินดีจากประเทศไทยผู้เล่นเวียดนามที่อายุน้อยยังคงดีสุดอยู่เสมอ คอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยเวียดนามชุด ยู ยี่สิบ ปีคอมเมนต์ต่อมาว้าวตอนนี้เวียดนามสามารถไปได้ถึงสี่รายการใหญ่ เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบ ปีเพื่อจะเข้าร่วม ฟีฟ่า ยู ยี่สิบ ปีในขณะนี้ คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามที่ใหญ่ คอมเมนต์ต่อมาไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าหวังว่า ยู ยี่สิบ ปีเวียดนามจะมีการเดินทางที่ดีเพื่อจะคว้าตั๋ว ยู ยี่สิบ ปีเวิลด์คัพให้จงได้ คอมเมนต์ต่อมาไม่แปลกใจสักเท่าไหร่นักขอบคุณอาเซียนคอมเมนต์ต่อมาเวียดนามน่าทึ่งเป็นอย่างมากเลยนะ คอมเมนต์ต่อมา Amazing เวียดนามหวังว่าคุณจะเข้าร่วม World Cup ยู ยี่สิบ ปีร่วมกับเรานะ คอมเมนต์ต่อมาไม่น่าแปลกใจเพราะเยาวชนเวียดนามแข็งแกร่งแต่เด็กเหล่านั้นไม่มีเวทีใหญ่ที่ดีกว่าวีลีกที่จะพัฒนาต่อไปหากพวกเขาเล่นในเจลีกหรือว่าเคลีกทีมชาติเวียดนามชุดใหญ่จะแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอนคอมเมนต์ต่อมาเวียดนามมีโอกาสที่ดีจะไปบอลโลกชุดยู ยี่สิบ ปีนะ คอมเมนต์ต่อมาทีมเยาวชนของเวียดนามแข็งแกร่งจริงหวังว่าพวกเขาจะสามารถเล่นนัดกระชับมิตรกับทางอินโดนีเซียชุด ยู ยี่สิบ ปีได้อย่างสงบสุขในสนามที่ราคาน่าภาคภูมิใจและคอมเมนต์สุดท้ายก็บอกว่า ยู ยี่สิบ ปีเวียดนามคือ the best ที่สุดแล้วนะผมเป็นว่างานนี้ก็เป็นคอมเมนต์แฟนบอลที่ได้กล่าวถึงเห็นเวียดนาม ยู ยี่สิบ ปีชนะทีมซาอุดิอาระเบียไปนั่นเองครับก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ สุภโชคแนวรุกทีมชาติไทยถึงมิชาหลังไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามนัดแรกในครั้งนี้ โดยการที่ทางเกมแล้วก็เปิดฤดูกาลนะฮะฟุตบอลเจลีกลีกสุดทางญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยเมื่อทางสุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยมีชื่อที่มานั่งสำรองในเกมบุกไปเสมอซานฟรานเช่ฮิโรชิมาโดยเจ้าเช็คไม่ได้รับโอกาสเลยแม้แต่วินาทีเดียวโดยทางสุภโชคสารชาติให้ความเคารพในการตัดสินใจของโค้ชที่ตัดสินใจเลือกที่จะไม่ส่งเขาลงสนามในเกมแรกซึ่งสภาพร่างกายก็เป็นปกติและก็เต็มร้อยส่วนจิตใจก็ไม่เป็นไรเพราะผลงานทีมถือว่าดีมากตัวผมไม่ได้ลงไปก็ไม่เป็นไรครับแต่การมาเยือนและก็ได้ผลเสมอเนี่ยถือว่าโอเคแล้วสุภโชคคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้าย โดยหกเดือนแรกที่มาเหมือนซ้อมก่อนเลยนะฮะเหมือนเรียนรู้ในปีนี้ก็ใช้ชีวิตที่ง่ายขึ้นผมว่าเป็นธรรมดาของฟุตบอลโค้ชก็มีแท็กติกเขาก็มีสิทธิ์ว่าจะเลือกใช้ใครเราเป็นนักฟุตบอลมีหน้าที่เล่นก็เล่นและก็ทำหน้าที่แม้แฟนบอลจะพิมพ์ไปทางโค้ชเองนะฮะก็ทำงานไปเช่นเดียวกับตัวเราเองเช่นเดียวกัน โดยเป้าหมายก็อยากจะพาทีมไปให้ได้ไกลที่สุดนะอยากได้สักแชมป์อะไรประมาณนี้ให้ติดไม้ติดมือส่วนผลงานส่วนตัวก็อีกอย่างก็ค่อยว่ากันที่ลงสนามขึ้นมากกว่าเดิมก็ขอขอบคุณแฟนบอลทุกท่านที่ให้กำลังใจทางนี้ก็พยายามทำเต็มที่เพื่อจะสู้กับทุกคนอยู่แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมกันด้วยนะครับ นะแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องมาดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เซซ่ามันอย่างแน่นอนไทยดวลทีมชั้นนำเอเชียศึกโต๊ะเล็ก เอ็น เอส ดี เอฟ ที่พัทยาโดยเซซ่าบอกว่าท้าทายสุดๆนะฮะที่ฟุตซอลไทยจะได้ดวลกับแชมป์ฟุตซอลเอเชียนคัพผลล่าสุดอย่างญี่ปุ่นในเวที เอ็น เอส ดี เอฟ ฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสาม ที่พัทยาซึ่งขณะนี้ ปรเมศงามพิเศษนายกเมืองพัทยา เผยแฟนโต๊ะเล็กมาเยือนพัทยาได้ชมทั้งฟุตซอลรวมถึงฟุตบอลชายหาด อีกทั้งยังมี music festival ทั้งเหนือกลางใต้และเกาะล้านด้วย เผยตัวเลขนักท่องเที่ยวมาพัทยาปีที่แล้ว สิบสอง ล้านคน เป็นคนไทย สิบ ล้านคน ซึ่งคาร์ลอสเซซ่ากุนซือโต๊ะเล็กช้างศึกทีมฟุตซอลทีมชาติไทย ให้สัมภาษณ์ถึงมุมมองของสองคู่แข่งที่ต้องดวลกันในการแข่งขันระหว่าง เอ็น เอส ดี เอฟ ฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสาม ซึ่งทีมฟุตซอลทีมชาติไทยแชมป์เก่าอยู่ในสาย เอ ร่วมกับญี่ปุ่น และก็โมซัมบิกในระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด มีนาคมบอกว่าเราจะต้องเจอกับสองทีมที่แข็งแกร่งแต่เป็นสายที่ดีทั้งญี่ปุ่นและก็โมซัมบิก เป็นเกมที่ผู้เล่นของเรานั้นจะได้เผชิญหน้ากับสถานการณ์ต่างๆ และก็ได้อะไรมากมายอย่างแน่นอนในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นทันข่าวประค่ำกีฬาฟุตบอลไทย บายมาโน่โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ